สวัสดีครับ ผมคานเองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ดาบปลาว่ามันเหมาะกับตัวละครตัวไหนบ้าง ไม่เหมาะกับตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งวิธีที่คุณจะได้รับดาบปลา คุณจะต้องเล่นกิจกรรมแสงนวลเคล้าจันทร์เท่านั้นไม่สามารถหาจากที่อื่นได้นะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ดาบปลาจะให้ base Attack มาที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ ถือว่าให้มาอยู่ในระดับต่ำสำหรับอาวุธ สี่ ดาว แล้วก็ให้ออฟรองมาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับอาวุธ สี่ ดาวเลยนะครับ ในส่วนของ Passive ตัวดาบปลาจะให้มาเป็นการเพิ่มความเสียหายของสกิล ulti ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ขัด ห้า หลังจากใช้สกิล ulti ทำความเสียหายศัตรู จะทำการเรียกปลาทูน่าออกมาทำ damage อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขัด ห้า มี cooldown สิบห้า วินาทีนะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่าเหมาะกับตัวละครตัวไหนบ้าง หรือไม่เหมาะกับตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอตัดตัวละครอย่างน้องโนเอลกับน้องสายุออกจากตัวเลือกก่อนเลย เพราะว่าตัวน้องโนเอลสิ่งที่ต้องการจริงๆ คือพลังป้องกัน ส่วนน้องสายุก็ต้องการเป็นความชำนาญธาตุมากกว่า Attack เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมองว่าดาบปลาไม่เหมาะกับน้องทั้งสอง ในเมื่อเราตัดน้องทั้งสองออกแล้วจะเหลือตัวละครอีก หก ตัวที่สามารถใช้ดาบปลาได้ ตัวละครตัวแรกผมขอเริ่มที่ตัวของเจ๊เป่ยก่อนเลยนะครับ เนื่องจากดาบปลาให้ออฟรองมาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ เจ๊เป่ยสามารถใช้งานในส่วนนี้ได้ และดาบปลาส่งผลให้สกิล ulti ของเจ๊เป่ยแรงขึ้น แต่เจ๊แกจะมีปัญหาในส่วนของการฟื้นฟูพลังงานธาตุไม่ทัน เพราะสกิล ulti ของเจ๊แกใช้พลังงานธาตุถึง แปดสิบ หน่วย แล้วเจ้าดาบปลาก็ไม่ได้ช่วยในส่วนของการฟื้นฟูพลังงานธาตุเลย แต่ว่าปัญหานี้ของเจ๊เป่ยก็สามารถแก้ได้ด้วยการใส่ตัวละครธาตุไฟฟ้าอีกตัวเข้ามาในทีม เพื่อช่วยเจ๊แกฟื้นฟูพลังงานธาตุ แต่ว่าทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าสัตว์พ้องธาตุไฟฟ้าในปัจจุบันมันดีไม่เท่ากับสัตว์พ้องธาตุอื่นๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลือกที่จะใส่ธาตุไฟฟ้าเข้ามาอีกตัวเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมมองว่าทำสัตว์พ้องธาตุอื่นน่าจะโอเคกว่านะครับ ถ้าคุณทำการฟื้นฟูพลังงานของเจ๊เป่ยยังไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แนะนำให้ใส่อาวุธชิ้นนี้ แต่ถ้าทำถึงดาบปลาอาจจะเป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นที่ค่อนข้างดีมากสำหรับเจ๊นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้คะแนนดาบปลาสำหรับเจ๊อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน ตัวละครตัวต่อมาจะเป็นตัวของชงหยุนนะครับ การที่ดาบปลาให้ออฟรองมาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์และให้ passive เป็นการเพิ่มความเสียหายของสกิล ulti อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองสิ่งนี้ตัวของชงหยุนได้ใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะการเพิ่มความเสียหายสกิล ulti อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวของชงหยุนจะรักเอามากๆเลย เพราะโดยปกติแล้วสกิล ulti ของตัวชงหยุนเองจะทำ damage ได้ค่อนข้างแรงมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของชงหยุนจะไม่มีปัญหาเหมือนกับตัวของเจ๊เป่ย เพราะว่าสกิล ulti ของชงหยุนใช้พลังงานธาตุแค่ สี่สิบ หน่วย ยิ่งถ้าเอาไปเล่นกับทีมสองน้ำแข็งหรือทีมแช่แข็ง ตัวของชงหยุนก็สามารถกลับมาใช้สกิล ulti ได้เรื่อยๆทุกครั้งที่วนกลับมาถึงตัวเลย เพราะงั้นแล้วผมขอให้คะแนนดาบปลากับตัวชงหยุนที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนน ตัวละครตัวที่สามจะเป็นตัวของเรเซอร์นะครับ สิ่งที่เรเซอร์จะสามารถใช้ได้คุ้มค่ากับดาบปลา ผมมองว่ามีแค่ตัวของออฟรองอย่าง Attack Percent แค่นั้นเอง ถึงแม้ว่าสกิล ulti ของเรเซอร์จะสร้างความเสียหายก็จริง แต่ว่าไม่ได้แรงมากมายเหมือนกับตัวละครสองตัวแรกนะครับ ผมเลยมองว่าตัวของเรเซอร์จะใช้ passive ของดาบปลาได้ไม่คุ้มค่าเท่าที่ควร สู้เราเอาดาบปลาไปให้ตัวละครตัวอื่นใช้ หรือว่าให้เรเซอร์ไปถือดาบสีดาวอันอื่นก็น่าจะทำ damage ออกมาได้ดีกว่ามากๆนะครับ เพราะงั้นแล้วดาบปลากับเรเซอร์ผมขอให้คะแนนที่ ห้า เต็ม สิบ คะแนน ตัวละครตัวที่สี่จะเป็นตัวของซินหยานนะครับ ซินหยานจะเป็นตัวละครที่ถูกพูดถึงน้อยมากๆใน community เนื่องจากตัวของน้องไม่ได้เก่งไปทางใดทางหนึ่งแบบสี่ดาวตัวอื่นๆ แต่ว่าสกิล ulti ของน้องก็ถือว่าแรงใช้ได้เหมือนกัน น้องเลยสามารถใช้งาน passive ของดาบปลาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็การกดสกิล ulti หนึ่งครั้งใช้พลังงานธาตุ หกสิบ หน่วย น้องอาจจะมีปัญหาในการฟื้นฟูพลังงานธาตุ แต่จะไม่ถึงขั้นในระดับของเจ๊เป่ย ปัญหานี้ทุกคนสามารถแก้ได้ด้วยการใส่ตัวละครธาตุไฟเข้ามาอีกหนึ่งตัว เพื่อช่วยน้องฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ และทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสั่นพ้องธาตุไฟถือว่าเป็นอะไรที่ดีไม่น้อยเลย แล้วด้วยที่ base attack ของน้องค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับตัวละครสี่ดาวตัวอื่นๆภายในเกม มันเลยทำให้น้องสามารถใช้ตัวออฟรองของดาบปลาที่ให้มาเป็น Attack Percent ได้ดีกว่าตัวละครสี่ดาวตัวอื่นๆ แล้วด้วยเหตุผลเหล่านี้ผมเลยจะให้คะแนนดาบปลากับตัวน้องซินหยานที่ แปด เต็ม สิบ คะแนน ตัวละครตัวที่ห้าจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากตัวละครห้าดาวอย่างดีลุก ดิลุกนะครับเป็นตัวละครที่มี base Attack ค่อนข้างสูงในระดับ ห้า ดาว และดาบปลาก็ให้ออฟรองมาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งตัวของดิลุกเองก็ค่อนข้างต้องการ Attack อยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของการสร้างความเสียหายจากสกิล ulti เองดิลุกก็ทำความเสียหายได้ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร และก็ได้ passive ของดาบปลาเข้ามาเสริมความเสียหายจากสกิล ulti อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และตัวของดิลุกเองก็ไม่ได้มีปัญหากับการฟื้นฟูพลังงานธาตุ เพราะตัวของดิลุกใช้พลังงานธาตุแค่ สี่สิบ หน่วย ต่อการกดใช้สกิล ulti หนึ่งครั้ง ถ้าจัดทีมให้มีธาตุไฟเข้ามาอีกหนึ่งตัว ดิลุกจะมีพลังงานธาตุให้ใช้แบบเหลือๆเลยนะครับ และที่สำคัญที่ทุกคนจะเลือกเอาดาบปลามาใส่ให้ดิลุกคงจะหนีไม่พ้นคำว่าแฟชั่นแน่นอน เพราะงั้นแล้วผมขอให้คะแนนดาบปลากับดิลุกที่ เก้าบวกสิบ เต็ม สิบ คะแนน ตัวคะแนนบวกสิบให้ในส่วนของแฟชั่นนะครับ ตัวละครตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของยูล่า ยูล่านะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละคร ห้า ดาวที่มี base Attack อยู่ในระดับต้นๆของเกม และแน่นอนว่าการมี base Attack สูงแบบนี้ สิ่งที่ยูล่าจะใช้ได้คุ้มค่าก็หนีไม่พ้นการได้รับ Attack เปอร์เซ็นต์จากออฟรองของดาบปลานั่นเอง และด้วยการทำ damage ของยูล่าส่วนใหญ่แล้วจะมาจากสกิล ulti ของเธอเอง ซึ่งปกติก็แรงมากๆอยู่แล้ว และยังได้เพิ่มจาก passive ของเจ้าดาบปลาที่เพิ่มความเสียหายของสกิล ulti อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และการกดใช้สกิล ulti หนึ่งครั้งใช้พลังงานธาตุถึง แปดสิบ หน่วยด้วยกัน การใช้พลังงานธาตุระดับนี้แน่นอนว่าตัวยูล่าจะมีปัญหาด้านการฟื้นฟูพลังงานแน่นอน แต่ว่าปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆ แค่เอาตัวละครธาตุน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวใส่เข้าไปในทีมเพื่อช่วยยูล่าฟื้นฟูพลังงานธาตุ แค่นี้ปัญหาก็หายไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ตัวของยูล่าก็ควรหา artifact ที่มีออฟรองเป็นฟื้นฟูพลังงานติดมาบ้างนิดหน่อย เพื่อจะให้ตัวยูล่าใช้งานสกิล ulti ได้บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอให้คะแนนดาบปลากับยูล่าที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับกับการวิเคราะห์เจ้าดาบปลาว่าเหมาะกับตัวละครตัวไหนบ้าง ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาด ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ